สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่สองร้อยสี่สิบหกนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนปลอมตัวอดัมไปสุ่มแชทโลกปักธงนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ อี พี นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยจะเป็นชุดน้องอดัมตามนี้นะครับและก็สำหรับวันนี้ครับไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้นะครับและก็สำหรับวันนี้พี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็นอดัมยำแหลกครับและก็ตอนนี้ก็อยู่แรงแกนห้าดาวแต้ม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสิบสอง นะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับเซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะมีทั้งหมดสามชิ้นครับจะเป็นชุดเริ่มต้นครับผมจะเป็นเสื้อครับและก็กางเกงและก็รองเท้านะครับตามนี้เลยก็จะเป็นชุดอดัมตามนี้นะครับและก็ครับสำหรับวันนี้ครับท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นท่าปักธงครับและก็ท่าถ่ายแรงแกนและก็จะเป็น เอ เค มังกรครับและก็ เอ็ม พี สี่สิบ และก็ท่าสกา และก็ลูกซองมังกรครับสำหรับท่า skin ปืนครับพี่เอาไปหมดเลยนะครับทุกคนและก็จะเป็นท่า เอ็ก เอ็ม แปด ครับและก็ปิดท้ายสวยๆด้วยท่า ยู เอ็ม พี ครับผมจัดไปบึมบัมซัมเบ้เหลือเกินครับผมและก็ครับสำหรับวันนี้ครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยครับทุกคนจะเป็นในส่วนของกิจกรรมเติมเพชรตรงนี้นะครับเติมหนึ่งเพชรครับผมจะได้รับเป็นในส่วนของ skin สัตว์เลี้ยงตรงนี้เลยแจ่มแจ่มนะครับทุกคนนั่นแน่สีเขียวโคตรเท่ครับผมดูดิอย่างจ้าบครับและก็ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรครับจะได้รับเป็นในส่วนของหมวกนะครับทุกคนโคตรเฟี้ยวครับทุกคนหมวกโจ๊กเกอร์ดูดิโอ้โห มันดูแบบว่าตลกจังวะทุกคนแบบว่าชุดแบบตลกอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนครับเป็นชุดตัวตลกนะครับทุกคนแม่โคตรเท่ครับผมน่าจะไม่มีชุดนะครับทุกคนและก็ครับสำหรับกิจกรรมนี้ครับจะอยู่จนถึงวันที่ยี่สิบสามนะครับทุกคนก็อย่าลืมมาเติมกันด้วยนะครับและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสุ่มแชทโลกปักธงกันเลยดีกว่าครับไปกันเลยครับผม let's go ปิ้ว ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังเล่นซีซีจานดับครับเล่นปะครับ
เฮ้ยเล่นได้หรอ
ได้ครับ
แต่ว่าผมยังไก่เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนายเราไม่ได้ซีเรียสเว้ย
อันนี้นายคนไหนอ่ะ
บูชิวเอง
เฮ้ยนายแต่งตัวอย่างเท่นายมีปักธงปะเนี่ย
เราไม่มีอ่ะนาย
ใช่หรอเฮ้ยนายหมกเป้าผมเห็นคนแต่งตัวแบบนี้มีแต่ปักธงอ่ะ
ใช่เหรอนายเราไม่มีจริงๆนะ
ใช่นายหมกปะเนี่ย
เราไม่หมกนายเราไม่มีจริง
นายมีท่า skin ปืนปะ
ๆเรามีนาย
จัดโชว์หน่อยดิ
ไปเลยนาย
จัดไป ผมกดตามด้วยเนี่ยเท่ปะ
โคตรเท่อะนาย
ทำดาครับผมของจริงไงแล้วอีกคนใครอะเมื่อกี้ที่พูดอะ
พิมพ์คงอีอีนาย
เฮ้ยนายฝาแฝดผมปะนี่
แน่นอนนาย
เฮ้ยนายเราพัดผ้ากันตอนเด็กแน่เลยอะใช่ไหม
ใช่แล้วนาย
เฮ้ยนายตึงเกินโอ้โหแม่นี่มันพรหมลิขิตชัดๆผมบอกเลยจู่ๆก็มาเจอกัน โอ้โหเกินไป เฟี้ยวป่ะเฟี้ยวป่ะ
นายชื่ออะไรเนี่ย
ผมเหรอ
โคตรเฟี้ยวอ่ะนาย
ชื่อก๊อฟครับผมก๊อฟเข้าไปทั่วทุกวันเนี้ยของจริงไงหล่อเท่เกิน นี่เอเคมังกรไปหนึ่งทีเท่ๆเลยของจริง
เท่จริงนะ
เฟี้ยวเฟี้ยว จัดไปเฮ้ยนายไม่มีหรอฝาแฝดผมอ่ะ
เราไม่ เราไม่มีนาย
โอ้โหไม่มีเฉยนายหมกเป้า
เราไม่หมกนายเราไม่มีจริง
ใช่หรอโอ้โห ท้อแท้ว่ะเฮ้ย นายปักธงใส่ผมนี่ผมเขินนะเฮ้ยเอาดีมีปะเนี่ย
ๆไม่มีครับ
โอ้โหเศร้าใจว่ะอย่าปักธงใส่หน้าผมเด้อ นายมีปักธงปะเนี่ย
เราไม่มี
โอ้โหเศร้าว่ะ เอาดีไม่มีใช่ไหม
ใช่แล้วนาย
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปด้วยได้ปะ
ได้
ได้ครับ
อ่ะจัดไปครับผมเดี๋ยวกดท่าพร้อมกันนะสี่คนเลยมาเดี๋ยวผมนับให้หนึ่งสองสาม
ครับนาย โคตรเท่อะนาย
ทำได้ครับผม
นายลงมอดปะเนี่ย
ไม่ได้ลงจะบ้าโอ้ใครจะไปลงมอดนี่ตึงๆเลยนี่ของแท้บอกเลยของแท้โอ้โหนี่แรงแกนด้วยนี่
โอ้
เท่ปะ
เท่นายเรา
โคตรเท่อะนายที่มี
เราว่า
ธรรมดาครับ
บล็อกด้วย
นายเท่ไปละ
ผม
เวอร์เกิน
แต่ถ้าสมมติว่าผมบอกว่าผมลงมอดเชื่อปะ
เราไม่เชื่อนายนายอยู่แค่ทีเอสเนี่ย
ทำไมอ่ะ โอ้โหแคน พี เอส ก็ลง mod ได้ไม่เชื่อหรอนี่ mod จริงๆนี่ mod เนี่ยเชื่อปะเนี่ยธงอันเบลเลอร์เลยเนี่ย
เราไม่เชื่อ
ใช่นายอยู่แคมป์พีเอส
เราไม่เชื่อ
เอาเนี่ยธงอันเบลเลอร์เนี่ยเฮ้ยเนี่ยไม่เห็นหรออันเบลเลอร์เลยอะ ธง mod นะเนี่ยนายของจริงผมอะตัวตึงไง
โคตรเวอร์อะนาย
เวอร์อยู่แล้วรู้จักปะ mod เด็กหมู่แปดอะรู้จักปะ
รู้จักนาย
ใช่หรอเฮ้ยแสดงว่านายโหลด mod มาใช้อะดิ ผมทำขายเองใช่ห้าสิบทูห้าสิบทูอะไรเงี้ย
ใช่แล้วนาย
mod ห้าสิบทูอะของผมเองนายเชื่อปะนี่ไอ้ mod ปักธงนี่ของผมเองหยอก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 อย่าหาไปโหลดมาเล่นเด้อโดนแบนเด้อนี่ฐานแรงแกนแอคไปสุดๆแล้วหยุดที่โดนด่าเหมือนเดิม นี่เฟี้ยวๆเลยเฮ้ยนาย
นาย นายเฟี้ยว
โคตรเวอร์อะนายเหี้ย
เดี๋ยวผมขอ add เพื่อนด้วยได้ปะ add เพื่อนได้ปะ
ได้ครับ
อ่าจัดไปนี่
ครับนาย
สี่คนเลยจัดไปเฟี้ยวๆของจริงบอกเลยเฮ้ยนายเดี๋ยวผมไปก่อนเด้อ
เท่จัดเลยอะนาย
โอเคครับ
โอเคครับนาย
โอเคครับผมเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาเล่นด้วยไปแล้วบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับโคตรเท่อะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ตั้งชื่อเหี้ยอะไรกระจอกไอ้หน้าเจ็ด
แล้วมาว่าชื่อผมทำไมเนี่ย
มันดูโง่มันดูปัญญาอ่อนดีครับอยากด่าทำไมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวว่าตัวเองปะเนี่ย
ว่ามึงอะไรโง่
เฮ้ยเดี๋ยวปากดีจังอะเฮ้ย
ลุงเป็นเชี่ยอะไรอะ
โอ้โหแล้วเป็นเชี่ยอะไรล่ะครับ
เปล่าเมียเปล่าเนี่ยเมียเปล่าเมียเปล่านะ
มึงเป็นเชี่ยอะไรเออมีเปล่ามีแบบเพื่อนกูเปล่า
ไม่มีครับแล้วทำไมปากดีจังอะ
จนจัดแล้วโอ้
โอ้โห
โอ้โคตรจน
จน จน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 
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยปากดีเกินไปเปล่าเนี่ยเกินไป
ชื่อก็ปัญญาอ่อนชื่อก็ปัญญาอ่อนไป
เอาแล้วทำไมหรอครับก็อยากใช้อะชื่อเนี้ยทำไมหรอทำไมอะ
ชื่อมัน มันปัญญาอ่อนมีชื่ออื่นตั้งเยอะน่ะ
มันดูโง่อะครับมันดูโง่อะ
แล้วชื่อพวกมึงดีมากมั้งเนี่ยอะดีหรอ
เออ ก็คลาสสิกกว่ามึงอ่ะ
ดีกว่ามึงอะครับ
โอ้โห เกิน
น่าเจิด
เออ
ปากยังแซบอ่ะเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้กล่าวว่าจะมาคุยดีๆแต่ว่าปากดีใส่เฉยเลยอะเกินไปเปล่า
ไอ้เหี้ย ก็เห็นชื่อก็ไม่อยากคุยแล้วมันปัญญาอ่อนเกินเออ
มีเปล่าเนี่ยครับมีเปล่า
โอ้โห
มีเปล่ามีแบบเพื่อนกูไหม
ไม่มีครับทำไมหรอทำไมทำไมต้องมีด้วยอะครับ
ก็ ชื่อก็โง่จนก็จนโอ้โห
น่าเจิด
เอาแล้วทำไมหรอ เฮ้ยเกินไปที่บ้านไม่เคยสอนมารยาทหรอ
เออต้องเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เอาแล้วเป็นที่อะไรล่ะครับมารยาทก็ไม่มีอะปากโคตรดีอะ
<laughs> ทำไมต้องพูดมารยาทด้วยต้องมีไหมเนี่ยมึงมีไหม
เอาแล้วทำไมหรอครับไม่มีครับแล้วทำไมหรอไม่มีไม่มี
ไม่มึงตอบก่อน ก็มึงก็จนไงแค่นั้นจน
เจอแล้วมันทำไมหรอเป็นหนักหัวส่วนไหนหรอครับ
แล้วมึงหนึ่งกูไหมล่ะ
ทำไม ไม่มีแล้วทำไมอะแล้วมึงมีปะน่ะให้เพื่อนแอคอย่างเดียวมีปะอุ้ยไม่มีหรอใช่ไหม
ไม่มึงหนึ่งกู
มึงคนไหนเนี่ยโอ้โหปากยังดีอ่ะโอ้โห
ไม่มันอยู่อีกรหัสหนึ่งมันอยู่อีกรหัสหนึ่งครับมันอยู่อีกรหัสหนึ่ง
ปากดีชิบหาย
ก็ไม่ได้ดีแค่ปากนะ
โอ้โห
มึงหนึ่งกูไหมล่ะ
โอ้โหท้าหนึ่งหนึ่งด้วยผมไม่มีปัญญาเล่นหรอกทำไมหรอ
ก็มึงกากไง
จ่อไงก็มึงก็จ่อไง
เอาแล้วทำไมหรอครับทำไมกระจอกแล้วทำไมหรอไปหนักหัวส่วนไหนหรอครับอยากรู้ว่า
เออจ้ะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปหนักหัวส่วนไหนหรอ
หน้าก็โง่ชื่อก็โง่โง่ไปหมด
เอาแล้วทำไมหรอครับก็อยากใช้ชื่อนี้ทำไมหรอเฮ้ยแล้วทำไมอ่ะก็อยากใช้ไงครับทำไมหรอโอ้โหปากยัง
เองก็โง่
เปลี่ยนเถอะครับ
ดีอ่ะโอ้โหเกินอยากแต่งตัวแบบนี้ทำไมหรอครับ ทำไมยังไม่ได้หรอ
กูก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ดีแค่ปากอะ
โอ้โหปากโคตรดีอ่ะ
ไม่มึงตอบกู
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงใส่หน้าแม่งเลยดีกว่าครับแต่ว่าขอเปลี่ยนตัวนิดนึงนะครับทุกคนจัดไปขอแบบรวยๆไปเลยนะครับผมมาครับทุกคนปักธงใส่หน้าแม่งเลยดีกว่าครับมาครับหนึ่งสองสาม
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah, I'm doing me.
ไม่มึงดีแค่มึง
เนี่ยมึงมีปะมีปะมีปะ
มึงดีแค่เติมเปล่ากูท้ามึงเลยเนี่ย
โอ้โห แล้วทำไมหรอเติมแล้วทำไมหรอครับเนี่ยกูมีหมดเนี่ยทำไมหรอมีปะปะมีไหม
เหี้ย
อุ้ยไม่มีหรอครับใช่ไหมอุ้ยไม่มีนี่ว่าใช่ไหม
มันอยู่อีกรหัสไอ้เหี้ย
เป็น
มีแค่ท่าสองท่าหรอ
มือกระจอกหรือเปล่าครับมีถ้าเป็นมือกระจอกหรือเปล่าครับ
โอ้โหเล่นไม่หรอครับทำไมกระจอกแล้วทำไมหรอเนี่ย
เออ ไอ้ดีเช่ามาเปล่า
โอ้โหลองไอดีเช่า
เก้าห้าสิบไหมเนี่ย
ทำไมหรอครับทำไมถ้าอยากเช่ามาแล้วไม่มีอะไรหรอตังกูมีอะไรหรอครับ
โอ้
โอ้อะไร
เลิกเช่าเถอะครับเติมเอไหม
ไม่มีคำพูดแล้วหรออุ้ยไม่มีคำพูดแล้วหรอครับเนี่ยกูมีหมดทำไมหรอ
แล้วมึงเป็นเชี่ยอะไรอ่ะ
เอาแล้วเป็นเฮียอะไรล่ะครับปากยังดีไอ้เฮีย
แล้วเป็นเชี่ยอะไรอ่ะ
ปากดีชิบหายอ่ะ
กูก็บอกแล้วไงว่าไม่ดีแค่ปากอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหทำทรงท้าหนึ่งหนึ่ง
กูกูท้าหนึ่งหนึ่งอ่ะมึงเอาไหมล่ะ
หนึ่งกับเพื่อนกูไหมอ่ะ
คนไหนหรอครับคนไหนหรอได้หมดอะครับเนี่ยกูอยู่แรงแกนด้วยทำไมหรอพวกมึงอยู่แรงไรอะเฮียกระจอกเกินปากยังดีอะ
เออ หนึ่งหนึ่งยิงหัวครับไม่ไม่ใช่ดันแต้มครับ
โอ้โหทำไมหรอยิงหัวก็ยิงได้ครับทำไมหรอเอาปะ มีอะไรเดิมพันเป้าหนึ่งหนึ่งอะมีอะไรเดิมพันเป้า
เอาไหมล่ะ เดี๋ยวแพ้เสียหายเออแพ้เสียดีไหม
มีปะ
รหัสไปเลย
ไอดีใครไอดีใครไอดีใครอันไหนไอดีไหนบอกดิ
เออ ไม่มึงมา มึงเช่ามาหรือเปล่าไอ้
ไอดีกล้ามทองเปล่าเอาปะไอดีกล้ามทองเนี่ยได้ปะเอาปะเอาไหมเอาไหมหนึ่งหนึ่งแพ้เสร็จรหัสเนี่ยกล้ามทองเนี่ยเอาปะ
ดี ไอ้เหี้ย
ได้หมดอ่ะได้หมดอ่ะกระจอก
อ่ะได้ได้หมดนะอ่ะรับเพื่อนดิรับเพื่อนดิ
เออ
เดี๋ยวผมสร้างเองก็ได้
ไม่เอาไอดีเช่านะเอาไอดีมึงมึงมีปัญญาหรือเปล่ามึงเช่ามา
หรือว่าพวกนายจะสร้างอ่ะโอ้โห หรือว่าพวกนายจะสร้างอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ทำทรงท้าแพ้เสียรหัสแต่ว่าถ้าสมมติว่าแพ้แล้วหายอันนี้ก็ไม่เอานะครับ
ไม่ครับไม่จอก
ไม่แล้วแล้วแล้วถ้าตัวเองแพ้แล้วไปให้คนอื่นเขาเสียรหัสนี้ก็ไม่เอานะเช่าเขามานี่
โอ้โหปากยังดีอ่ะลองรหัสเช่าเฉยเนี่ยกูอยากแต่งตัวแบบเนี้ยทำไมหรอเนี่ยทำไมหรอครับอยากใช้อดัมอ่ะทำไมหรอ
รหัสเช่าเลขแอคไอ้เหี้ยไอ้อดัมยำแหละชื่อปัญญาอ่อน
เนี่ยทำไมหรอ อยากใช้อดัมอ่ะทำไมหรอทำไมอยากใช้อดัมอ่ะ
นี่จะเติมหรือเปล่าครับมามาเรื่อยๆเลยไหม
โอ้โหปากดีอ่ะรีบบอกครับ
เออ
พวกเองนี่พวกบัตรฟรีปะเนี่ยหรือว่าจะให้ผมสร้างหรือว่าจะสร้างเองไหนว่ารวยไม่ใช่หรอรวยปะใช่ไหมตอนแรกเห็นบอกว่ารวยไม่ใช่หรอใช่ปะใช่ไหม
พูดมากแบบ ก็นะก็เออ
ก็พอตัวครับ
โอ้โหพอตัวด้วยนายนายสร้างเปล่าฮะนาย
ไปทุกตัว
โอ้โหได้ทุกตัวด้วยปากยังดีอ่ะปากดีชิบหายเนี่ยกูมีหมดเนี่ยทำไมหรอเนี่ย อะไรอะแอคอยู่สองสามท่ามีแค่นั้นเองหรอเฮ้ยกระจอกจังวะเฮ้ยนาย ทำไมอะแอคอยู่สองสามท่ามีแค่นั้นหรอ มีแค่สามท่าหรอนาย เฮ้ยทำไมกระจอกจังอะ เอาเงียบไหมอะเงียบไหม เงียบไหมครับ
ไอ้ไอ้หน้าไอ้ไอ้ไอ้หน้าจืด
ไม่กล้าปากดีแล้วหรอครับ เฮ้ยเงียบไหมอ่ะฮัลโหลอย่างเงียบเดี๋ยวเฮ้ย
แค่เติมหรือเปล่ามาเรื่อยๆเลย
โอ้โห
แพ้เสียรหัสอ่ะ
ทำไรอ่ะทำไรอ่ะอุ้ยไม่มีแล้วก็เงียบอะไรอย่างเงี้ยหรอใช่ไหมอุ้ยหน้าแตกปะครับเนี่ยใช่ไหมหน้าแตกใช่ไหมครับเนี่ยตอนแรกเหยียดผมอยู่เลยอ่ะ โอเคไปไปไปโอเคไปครับไปครับเดี๋ยวผมไปสร้างให้ก็ได้ครับผมเนี่ยรับเพื่อนด้วยนะเนี่ยแอดไปแล้วไอวินดีเซลเชื่ออะไรเนี่ยปัญญาอ่อนชิบหายเนี่ยว้าวชื่อกูปัญญาอ่อนโอเคครับไปแล้วไปแล้วไอพวกกระจอก
รหัสเช่าไหมเนี่ย
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหนึ่งหนึ่งกับไอพวกขยะสองสามตัวนี้ดีกว่าครับผมหนึ่งหนึ่งแพ้เสียรหัสนะครับทุกคนเป็นยังไงครับผมถ้าผมแพ้ผมให้แม่งจริงนะรหัสปักธงเนี่ยแล้วผมเอาจริงผมบอกเลย และก็ถ้าสมมติว่ามันหนีผมนี่ผมตามแน่พวกเชี่ยนี่แม่งปากดีชิบหายครับทุกคนไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหนึ่งหนึ่งกับไอ้พวกขยะสามตัวนี่ดีกว่าครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในเกมแล้วนะครับขอซื้อปืนก่อนนะครับทุกคน Desert Eagle ครับและก็ไอวอลครับผมและก็เกาะสองครับไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟหัวไอ้ขยะตัวนี้ดีกว่าครับผมแพ้เสียรหัสนะครับทุกคน จัดไปครับผม let's go let's go อยู่ไหนจ้าไอ้ขยะ นั่นเนี่ย เอาว่ะวัดหรอจะวัดหรอครับ เรียบร้อยครับผมจัดไประยะจูบครับทุกคนของจริงไอ้ท็อปอ่ะตัวตึง ของจริงอยู่แล้วอดัมยำแหลกผมเนี่ยแม่งว่าชื่อผมปัญญาอ่อนเฉยโอ้โหแม่ไม่ดูสภาพชื่อตัวเองแม่งยังเขียนผิดครับทุกคนวินบินซินนะครับทุกคนครับโอ้โหท่อว่ะ อีอย่างของมันไว้พวกแบบนี้นะครับทุกคนสงสัยแม่งขาดความอบอุ่นนะครับจริงบอกเลย น่าจะไม่มีคนรักนะครับผมไปครับทุกคน let's go ต่อ อยู่ไหนจ๊ะ เอาว่ะวัดเหรอวัดเหรอครับ จะวัดเหรอครับ เชดเคเอาว่ะเฮ้ย นี่มีการขำผมด้วยครับทุกคนโอ้โห ผมไม่มี skill นะครับบอกก่อนเนาะวิ่งวงวิ่งไวก็ไม่มีนะครับทุกคนของจริงไงท็อปอ่ะ ตัวตึงอยู่แล้ว คนตึงเขาไม่พึ่ง skill ครับทุกคนบอกเลยฝีมือล้วนๆจริงนี่ดูดิน้องอดัมผมนี่โอ้โหสัตว์เลี้ยงก็ไม่ได้เอามานะครับ skill ตัวละครก็ไม่มีโอ้โหตึงจังวะเฮ้ย ทำไมมันตึงจังวะโอ้โหท็อปท้อว่ะ จัดไปทุกคนนี่โอ้โหน้องอดัมยำแหลกครับผม ตึงอยู่แล้วทรงเนี้ย ไปครับทุกคนต่อครับผม โดนตีเสมอสกอร์มาครับจ้าเอ๋ จะวัดหรอครับจะวัดหรอก็มาดิครับถ้าจะวัดก็มาดิครับ อุ้ยไม่โดนเฉย ใช่เอ๋ เรียบร้อยครับทุกคนจัดไปทำทรงจะวัดกับไอ้ท็อปหรอกลัวของจริงเตรียมเสียรหัสได้เลยมึงอ่ะโอ้โหกระจอกเกิน และก็ถ้าสมมติว่าผมแพ้มันนี้นี่ผมต้องเสียรหัสปักธงจริงๆนะทุกคนผมเสียจริงนะผมคนจริงนะผมบอกเลย คลิปนี้ครับชี้ชะตานะครับทุกคนผมบอกก่อนเนาะ ดูทรงได้หารหัสปักธงอันใหม่แน่นอนกูนี่ อันตรายจังวะจริงแล้วคือผมได้รหัสมันมามันก็ไม่รู้จะให้ผมหรือเปล่านะครับทุกคน เกินไป ฝั่งไหนวะฝั่งนี้เหรอเอาวะวัดอีกแล้วเหรอ ไอ้เชี่ยนี่มันวัดว่ะทุกคน วิ มันสายวัดเหรอวะ เอาดิสะกิดหัวไปนิดนึงละกันนะครับทุกคน ยิงนกเฉยจังหวะเนี้ย อะไรอ่ะ ผมลั่นไปโดนตัวมันเฉยครับทุกคนไม่ไหวเลยดูทรงสคริปต์ไม่ทำงานครับจังหวะเนี้ย จ้าเอ๋ เรียบร้อยครับผมจัดไประยะจูบตึงๆครับผมปักธงซ้ำศพด้วยของจริงกูอ่ะไอขยะเอ้ยโอ้โหหัวเสียวะทุกคนเจอไอ้พวกแบบนี้เข้าไปนะครับไม่ไหวจริงบอกเลยไอ้ท็อปไม่ไหวบอกเลยต้องจัดชุดใหญ่ให้มันนะครับผม Let's go ต่อครับทุกคน มันปล่อยตัวโคตรนานเลยครับดูดิโอ้โหอีหยังวะท็อปท้อท็อปเหนื่อยวะจริง ไม่เข้าใจเลยปล่อยตัวนานเหลือเกิน ใจเอ๋ อ้าวจะเอาเหรอ ตั้งไอวอลโคตรหลอนครับทุกคน อุ๊ย เอาว่ะ อุ๊ยไม่โดนได้ไงวะ สะกิดหัวไปหนึ่งทีเจ็มเจ็มอุ๊ยโอ้โห เฉียวหัวนิดเดียวครับทุกคน ไอ้เชี่ยนี่มันลากผมมาเล่นตรงนี้เลยเหรอวะ โอ้โหตัว ทุกคนครับแม่งเป็นคนแรกเลยนะที่ลากผมมาเล่นถึงขอบแมปตรงเนี้ยเกินไปเป้าโอ้โห กูเพิ่งเคยเจอมึงเล่นเป็นวะนี่ปักพรอบ เรียบร้อยครับผมจัดไปอะไรของมึง เช็คระบบหายใจหน่อยละกันนี่จัดไปครับทุกคนของจริงบอกเลยไอ้พวกขยะแบบนี้นะครับต้องเช็คระบบหายใจนะครับทุกคน ของแท้ ไปครับทุกคน let's go ต่อ น้องอดัมยำแหลกของผมนะครับทุกคนแม่ กำลังจะพูดว่าลำแหลกพอดีครับทุกคนลิ้นพันไปหมดแล้วตอนเนี้ยหัวยิ่งเสียๆอยู่ เจอพวกขยะท้าหนึ่งหนึ่งแพ้เสียรหัสเฉยกูดูทรงไม่หายอีกแน่นอนหายแน่นอนทรงนี้หายแน่นอนจริงผมมั่นใจว่าทุกคน จากที่ผ่านๆมานะครับแม่งหายแทบทุกตัวอีหยังวะ อยู่ไหนไอ้ขยะ เอาวะ เรียบร้อยครับผมจัดไปสเต็ปเทพครับผมเช็คระบบหายใจหน่อยละกันโอ้โห หัวเสียอยู่ครับทุกคนครับตอนนี้ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับผม หัวร้อนจริงหัวร้อนจริง ไปครับทุกคนต่อต่อต่อ ต้องจัดชุดใหญ่ให้มันนะครับผมพวกแบบเนี้ยจริง บอกเลยไอ้ท็อปมันเอาจริง ของจริงไงผมอ่ะตัวตึงอยู่แล้ว ไม่เสียชื่อเด็กหมู่แปดแน่นอนครับทุกคนตอนนี้สกอร์ ห้าหนึ่ง ครับผมจัดไปตึงๆอยู่ไหนไอ้ขยะเอ้ยออกมาดิ อุ๊ยหลอนโอ้โห เมาล็อกพอดีครับทุกคน อุ๊ยตัว อุ๊ย โอ้โหกระสุนหมด เปลี่ยนกระสุนโคตรนานครับผม เอาตัวเฉยโอ้โหแม่เกินไปย่อๆหน่อยละกันนะครับทุกคนแม่เผลอไปอัดตัวมันเฉยท็อปทอว่ะท็อปทอท็อปเหนื่อยครับจังหวะนี้ แม่กะจะยิงหัวแต่โดนตัวซะงั้นน่ะอีหยังวะ ซ้ำเกาะก่อนครับผม ผมโคตรชอบลูกซองหิมะเลยนะครับทุกคน มันเฟี้ยวอ่ะจริงแม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะ มันบอกระยะเว้ยแม่งยิงโคตรไกลไปครับทุกคนเราจะไปใช้ ulti ปิดฉากฉวยๆดีกว่าครับทุกคนครับแม่ฉวยๆกันเลยทีเดียวเชียว ไปครับทุกคนต่อต่อ let's go let's go ขนาดผมไม่มี skill นะครับทุกคนคิดเอานะ เฮ้ยตัว ขอร้องตัวท้ายอย่าตัว ขอร้องได้ไหม เอาละโอ้โหพันยาพันยาไอเด็กเวนมึงพันยามึง พันยาเดี๋ยวนี้กูไม่อยากยิงตัวมึงโอ้โห ต้องปิดฉากสวยๆครับทุกคนแม่ ไม่โดนเฉยช็อตเมื่อกี้ โอ้โห แม่ง ได้ไงวะ ได้ไงวะทุกคนช็อตเมื่อกี้โอ้โห กำลังจะปิดฉากพอดีครับผม แต่ผมพลาดเฉยครับ ไม่ไหวเลยฝีมือตกว่ะจริงช่วงเนี้ย ผมรู้สึกว่าผมแปลกๆนะครับทุกคน ไม่ค่อยมีใครมาท้าหนึ่งหนึ่งเลยท็อปท้อว่ะ ไปครับทุกคน let's go ต่อ อุ๊ย ตัวเฉยอีกแยะตัวอีกแยะ เป็นอะไรกับตัวนักหนาวะเฮ้ยลูกซองหิมะนี่โอ้โหแม่บวกแม่นยำนี่ไม่ได้เลยนะ เรียบร้อยครับผมโคตรสวยช็อตเมื่อกี้ ปักธงด้วยเนี่ยโอ้โหสภาพ มึงเอารหัสมึงมาให้กูเลยนะไอ้ขยะโอ้โหดูทุกคนสภาพ เหยียดสายฟรีไอ้เชี่ยแพ้ผมทั้งๆที่ผมไม่มี skill นะครับทุกคน คือไม่มี skill ตัวละครเลยเว้ยแล้วคือแม่งแพ้ผมมันมาแบบจัดเต็มแต่แพ้ผมเฉย อีหยังวะ ท็อปงงวะทุกคนโอ้โหแล้วก็สำหรับ อี พี นี้ครับผมปิดไปด้วยสกอร์สวยๆครับเจ็ดต่อสองครับผมหรือว่าสาวว่าไม่รู้ครับทุกคนหลอนอยู่นะครับตอนนี้และก็ damage ครับ สามพันแปดสิบหก นะครับตามนี้เลยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปทวงรหัสมันหน้าล็อบบี้ดีกว่าครับผมหวังว่ามันคงจะไม่หายนะครับทุกคนและก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนไปกันเลยครับผม let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่หน้าล็อบบี้กันแล้วนะครับขอชวนไอ้ขยะตัวเมื่อกี้มาก่อนนะครับทุกคนไม่รู้ว่าลบเพื่อนผมไปหรือยังนะครับ หายหัวเลยนะอยู่ไหนกันนะมันชื่ออะไรนะวินบินซินใช่ไหมน่าจะใช่นะครับทุกคนไม่เห็นรายชื่อเพื่อนแล้วครับดูทรงแม่งหนีอีกแล้วอะไรอ่ะหนีอีกแล้วเหรอเฮ้ยเกินไปเปล่าทุกคนเดี๋ยวแม่งหนีเลยเหรอวะ เฮ้ยไม่มีครับทุกคนแม่งหนีจริงไอ้เชี่ยเกินไปเฮ้ยทุกคน มันท้าผมหนึ่งหนึ่งแพ้เสียรหัสแล้วคือมันหนีผมเฉยครับทุกคนอีหยังวะ ท็อปงงว่ะจริงผมงงจริงๆครับทุกคนโอ้โห แต่ว่าผมจด ยู ไอ ดี มันไว้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองไป search หาดูเนาะแต่ว่านะครับผมต้องปิดไว้ก่อนนะครับขอเป็นความลับนิดนึงนะครับทุกคนแม่ผมไม่ค่อยอยากให้ไปโถมกันนะครับผมเคยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งนะครับผมเปิด ยู ไอ ดี แล้วก็ เอฟ ซี ผมตัวน้อยทั้งหลายไปโถมยับเลยครับทุกคนผมก็แอบสงสารนะแต่ก็สมน้ำหน้าดีนะครับทุกคนครับเออจริงนะครับผมสมน้ำหน้าจริงครับทุกคนแม่แม่งด่ากูเฉยโอเคครับทุกคนไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวพี่คอยมาแจ้งความคืบหน้าของ ไอ ดี นั้น อี พี หน้านะครับทุกคนครับแม่กูต้องตามพี่ต้องได้ครับผม ไอ ดี นั้นจริงเอาจริงไอ้ท็อปเอาจริงบอกเลยโอเคครับทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้ครับผมพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับและก็ครับสำหรับ อี พี หน้าครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว